สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอนครับ อี พี นี้ เช่นเคยครับ แนะนำต้นไม้ที่อยู่ในบ้านเรา วันนี้ถึงคิวของ โคโลคาเซีย ฟาโรแมสหรือ หน้ากากฟาโรของเรานั่นเอง ชุดนี้สองต้นนี้ผมได้มาในราคา ไม้วางข้อนะครับ งอกประมาณ ประมาณเนี้ยประมาณคืบหนึ่ง ได้มาในราคาต้นละ สองพันห้าร้อย กับ สามพัน บาท ตอนสมัยที่ราคาพีคๆราคาเป็นหมื่น ได้จะนั่งมองครับ ไม่มีกำลัง พอได้ราคาที่เราไหว รีบจับจองเลยครับ ฟาโรเป็นไม้ ที่มีลักษณะเด่น สมชื่อเขาครับ หน้ากากฟาโร หน้าเขาจะคล้ายๆรูปฟาโร เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะ คล้ายๆกัน ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้น รูปเต็มฟอร์มให้ดูด้วย คู่กันเลยว่าหน้าตาคล้ายกันจริงไหม เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายครับ ดูแลง่าย ขยายพันธุ์โดยทางไหล ทางข้อ สามารถวางข้อได้หรือตัดปลายไหลมาแยกแยกได้ เป็นไม้นี่ที่มีลักษณะเด่น ปลูกง่ายครับ ดูแลง่าย ดูอย่างของผมครับ ปลูกในรังโฟม เจาะรู ในรังโฟม วัสดุปลูกก็จะใช้อยู่สามอย่างเช่นเคยครับ ดินใบก้ามปู กับมะพร้าวสับ แล้วก็ปุ๋ยมูลวัว ปุ๋ยละลายช้า เราค่อยใส่ที่หลัง ไม่มีปัญหา อ่า เดี๋ยวตากล้องเดี๋ยวให้มาดู ฟอร์มไม้นิดนึงครับ ของเราก็ ชุดนี้สองต้นนี้ลงมาได้สักประมาณสามเดือนครับ สองถึงสามเดือน กระดาษใบครับ ใบใหญ่มาก เล็บดำนิดนึงนะครับ พอดีเพิ่งปลูกต้นไม้เสร็จ นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งคือปลายไหลมาแล้ว ที่เห็นแน่ๆคือสองไหลแล้วครับ ตรงนี้ยังไม่แน่ใจเนาะตอนนี้ยังไม่กล้าขุดเขานี่ของโผล่ขึ้นมานี่ละ กบๆไปหน่อย เดี๋ยวขอโดนแดดมาก ครับผม ตอนนี้ทางสวนเราก็พยายามจะเพิ่มจำนวนหน้ากากฟาโรให้ได้มากที่สุด เพราะเป็นต้นไม้ที่ ชื่นชอบเป็นการส่วนตัว จะขยายจำนวนทำแม่พันธุ์ให้เยอะ เดี๋ยวหลังบ้านนี่เดี๋ยววันโอกาสหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านครับ เดี๋ยวจะปรับที่ สร้างโรงเรือนโดยเฉพาะ เพื่อโคโลคาเซียบอนสีโดยเฉพาะเลย ฟาโรสวยครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายดูแลง่าย อยู่ได้ทุกภูมิอากาศ หนาวหนาวก็อยู่ได้ครับ แต่เขาก็จะ ชะงักนิดนึง เพราะว่า ทุกทุกต้นไม้ครับ ไม่ว่าจะเป็น โคโลคาเซีย อะโลคาเซีย หรือแม้แต่กระทั่งบอนสี พอเจออากาศหนาว เขาจะเจริญเติบโตช้า เขาจะ ยืดช้า เหมือนคนครับ คนก็เหมือนกัน อากาศหนาว ห่อตัว หดตัว ไม่อยากทำงาน ไม่อยากทำอะไร เช่นเดียวกันครับ ฟาโรแมส ณ ตอนนี้มีหลายฟาร์ม หลายสวน จำหน่าย มากพอสมควร เพราะว่าตอนนี้จำนวนเยอะ เข้าไปติดตามดูกันได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อที่ผม ไม่จำเป็นต้องมารอที่ผม ซื้อที่ไหนได้เลย ตามเพจตามกลุ่มได้หมด ราคาจับต้องได้ ราคาเข้าถึงแล้วตอนนี้ หรือใครจะรอฟาโรจากสวนเราก็ได้นะครับ ไปเดี๋ยวรอไปหลายเราก็ได้ เราก็จะแบ่งจำหน่ายเหมือนกัน เอาทุนคืนบ้าง หมดไปเยอะแล้ว <laughs> ครับผม อ่า แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้มาแค่รีวิวฟาโรในบ้านเราเท่านั้นนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องดราม่าของราคาฟาโรกันด้วย มีบางคน ถามผมว่า ตอนนี้ฟาโรราคาถูก ซื้อมาแล้วจะไปขายใคร ในเมื่อทุกคนก็มีกันหมดแล้ว ซื้อไปแล้วจะเอาไปทำอะไร ซื้อไปแล้ว จมทุนแน่นอน บางคนถามผมว่าต้นนี้กับต้นนี้ ต้นสมควรซื้อแบบไหนดี ซื้อต้นไหนดี ผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า ซื้อต้นไม้ ซื้อต้นที่เราชอบ ถ้าเราชอบ ไม่ว่าราคามันจะต่ำแค่ไหน ราคามันจะถูกแค่ไหน เราก็จะยังมีความสุขกับต้นไม้ของของเรา ไม่ว่าราคา จะถูกมาก แต่เราก็ยังมีความสุขที่ได้ชื่นชมต้นไม้ที่เราชอบ เช่นเดียวกับผมครับ <coughs> ราคาถูกไม่มีไม่มีผล ต่อผมเลย ผมยังซื้อเข้าสวนเข้าบ้านอยู่เรื่อยๆด้วยซ้ำ เพราะว่าตอนนี้เป็นจังหวะดี ต้นไม้ที่แต่ก่อนราคาหลัก สองหมื่น สามหมื่น ตอนนี้เหลือราคา สองพัน สามพัน ผมซื้อไหวแล้ว ผมมีกำลังซื้อได้แล้ว ตอนนี้ผมก็ซื้อเข้าบ้านอย่างเดียว เช่นเดียวกับฟาโรนี่แหละครับ ตอนนั้นผมก็ไม่มีกำลังซื้อหรอก ราคาไหลหนึ่งหมื่นกว่าบาท สองหมื่น สามหมื่น ผมรอจนราคามันลง แล้วผมถึงซื้อเข้ามา เพราะผมชอบมากฟาโรมีลักษณะเด่นเนาะ เป็นหน้าคล้ายๆฟาโรตามชื่อเขาเลย ยังไงฝาก ฟาโรไว้ด้วยนะครับ เป็นไม้ที่ทุกสวนทุกบ้านต้องมีประดับร้านกาแฟ ประดับตามบ้าน ไม่ว่าจะเป็น โรงแรมรีสอร์ท เข้า กับทุกที่แน่นอนครับฟาโรมีลักษณะเด่นมากเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเต็มฟอร์มให้ดูครับ พอดีของเรายังไม่เต็มฟอร์มเนาะ ก็เลย ยังไม่มีอวดเดี๋ยวเดี๋ยว เอาขึ้นขึ้นไว้ให้ดูเนาะ ครับผมฟาโรมีลักษณะเด่นมากครับ กระดูกเขาหน้าตาเขา อย่าลืมครับซื้อต้นไม้ซื้อต้นที่เราชอบ และเรา มีกำลังพอ แนะนำฟาโรไว้หนึ่งตัวครับเป็นไม้ที่ปลูกง่ายไม่ดื้อไม่ด้านดูของผมครับ กระถางผม ทำจากลังโฟม ทั้งสองต้นเลยครับ วัสดุปลูกก็เหมือนโคโลคาเซียทั่วไป ดินใบก้ามปู กาบมะพร้าวสับ ปุ๋ยมูลวัว ปุ๋ยละลายช้าแค่นั้นเองครับ น้ำอย่าให้ขาดแดดร้อยผมเลี้ยงแบบแดดร้อยเลย ดูได้สบายๆครับ ฝาก ฟาโรไว้ด้วยครับ ตอนนี้ราคาไม่แพง สามารถจับต้องกันได้แล้ว โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะครับ บ้านช่องธรรมดาธรรมดาครับ ช่องเล็กๆตั้งใจทำเต็มที่ รีวิวต้นไม้ ที่เราชอบ ขอบคุณมากครับ